กรมการขนส่งออกมาเตือนว่าอย่าหลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพ ให้ทำใบขับขี่ออนไลน์โดยไม่ต้องสอบไม่ต้องอบรม ซึ่งสิ่งที่ท่านจะได้นั่นก็คือใบขับขี่ปลอม ผิดกฎหมาย เสียเงินฟรี เสียเวลา แม่หลอกกันทุกรูปแบบเลยนะครับสมัยนี้ ต้องระมัดระวังและอย่าหลงเชื่อนะครับ หากว่าท่านเห็นข้อความหรือว่ามีบุคคลมาชักชวนว่า จะมีบริการทำใบขับขี่แบบออนไลน์ให้โดยที่ท่านไม่ต้องไปสอบหรือว่าไม่ต้องอบรม รอรับใบขับขี่ได้เลย เพราะว่านี่คือวิธีการของกลุ่มมิจฉาชีพครับ คือพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่แอบอ้างหรือว่ามีการรับทำใบขับขี่ ซึ่งมีการเรียกค่าใช้จ่ายตั้งแต่ 1,000 บาทไปจนถึง 5,000 บาทเลยทีเดียว ทีนี้เมื่อผู้เสียหายโอนเงินไปแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือแน่นอนครับ พวกนี้ก็จะหายเข้ากลีบเมฆติดต่อไม่ได้ สิ่งที่เหลือไว้ให้ท่านดูต่างหน้านั่นก็คือใบขับขี่ปลอมๆ1ฉบับ ผิดกฎหมายนะครับ หากนำมาใช้แล้วก็เสียความรู้สึกเสียเวลาและที่สำคัญเสียเงินฟรีด้วยนะครับ ทีนี้สำหรับขั้นตอนการทำใบขับขี่ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องไปดำเนินการด้วยตนเองที่สำนักงานขนส่ง ตั้งแต่การตรวจสอบเอกสาร การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย การอบรมการทดสอบข้อเขียน การทดสอบการขับรถ ไปจนถึงขั้นตอนการถ่ายรูปเพื่อขอใบอนุญาตขับรถครับ นี่คือทั้งหมดที่เราจะต้องไปดำเนินการด้วยตนเองที่ขนส่งนะครับ แล้วตอนนี้ก็สะดวกขึ้นเพราะว่าสามารถจองคิวล่วงหน้าได้ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ซึ่งแอปนี้เราสามารถเลือกสำนักงานขนส่งตามที่เราสะดวกจะเดินทางไป รวมถึงวันที่เวลาตามที่เราสะดวกได้เลยครับ ส่วนอัตราค่าธรรมเนียมรวมค่าคำขอในการขอรับใบอนุญาตนะครับ ถ้าทำใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลแบบชั่วคราวก็ 205 บาท ต่อใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคล 505 บาท แต่ถ้าเป็นการทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์แบบชั่วคราว 105 บาท ถ้าต่อใบขับขี่จักรยานยนต์แบบส่วนบุคคลก็ 255 บาทครับ แล้วก็ตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ยทางขนส่งเขาก็ได้มีช่องทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ อย่างการไปทำใบขับขี่ต่อใบขับขี่เนี่ยสามารถที่จะเลือกระบบเรียนออนไลน์หรือว่า e-learning ได้เลยที่เว็บไซต์ของสำนักงานขนส่งนะครับ เมื่อผ่านการอบรมแล้วก็นำบัตรประชาชน นำใบขับขี่ใบเดิม ผลที่ผ่านการอบรมออนไลน์ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ เข้ารับบริการต่ออายุใบขับขี่ได้โดยไม่ต้องจองคิวล่วงหน้านะครับ ก็คือเดินเข้าไปรับบริการได้ที่สำนักงานขนส่งทั่วประเทศได้เลย ถ้าหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามไปได้ที่สายด่วน 1584 ครับ